สวัสดีครับ มาทบทวนการเพิ่ม Column กันนะครับ ในการเพิ่ม Column นะครับ ก็จะมีกรณีอย่างเช่นทำสร้างตารางไปแล้ว สร้าง Column ไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้มันเก็บข้อมูลไม่ไม่ครบอ่าเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่ม Column เข้าไปนะครับ เพิ่ม Column เข้าไปนะครับผมอ่ะนะครับ เช่นเดิมครับ ก่อนที่จะไปทำเวิร์กช็อป Start Apache แล้วก็ mysql ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ phpMyAdmin แล้วก็ Database ก้อนเดิมของเรานะครับ ผมจะใช้ตารางเดิมนะครับ ก็คือ tbl underscore member สองอ่าในเวิร์กช็อปนี้คือการเพิ่ม Column นะครับผมอ่าอย่างเช่นครับ ในตารางนี้ครับ ยังไม่มี Column ที่ใช้ในการเก็บที่อยู่ แล้วก็คำนำหน้าชื่อ แล้วก็นามสกุลนะครับผมก็จะมีคำนำหน้าชื่อ แล้วก็นามสกุลแล้วก็ที่อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเพิ่ม สาม Column ด้วยกันอ่ะอย่างเช่นครับ เรามาเอาคำนำหน้าชื่อก่อนคำนำหน้าชื่อครับ ถ้าเราจะให้เรียงตาม Column แบบสวยๆนะ เรียงลำดับสวยๆนะครับคำนำหน้าชื่อต้องอยู่หลัง ไอ ดี นับหรือว่าก่อน Column name นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีเพิ่ม Column นะครับ โดยการแทรกตำแหน่งนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ add one column after อะไรนะครับ หรือว่าหลังจากอะไรเราก็เลือกตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นเคสนี้ครับ การเพิ่มคำนำหน้าชื่อ เราก็เลือกหลังจาก ไอ ดี ครับ เห็นไหมครับ after ไอ ดี อ่า after คือหลังจากนะครับผมอ่ะ after ไอ ดี go ครับ และจากนั้นครับคำนำหน้าชื่อครับ ผมใช้เป็น first name แล้วกันครับ first name เป็นวาชาประมาณสัก หนึ่งร้อย ตัวอักษรนะครับก็คือนายนางนางสาวหรือว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ครับ อย่างเช่นในวงการมหาลัยก็จะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรองศาสตราจารย์ดรอะไรก็ตามนะครับ ชื่อก็จะยาวกว่านี้เพราะฉะนั้นกำหนดเผื่อไปเลย หนึ่งร้อย ตัวอักษรนะครับขนาด หนึ่งร้อย นะครับ เป็น type วาชาขนาด หนึ่งร้อย จากนั้นคลิก save อ่ะแล้วคลิกดู structure อ่ะเห็นไหมครับ first name ได้มาแล้วครับ ต่อไปเป็นนามสกุล เราก็ต้องเอาไว้หลัง name ครับ หลัง Column name เหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ add one column after อะไร after name ครับอ่า after name ครับ คลิก go อ่าตั้งชื่อครับ เป็น last name type เป็นวาชาขนาด หนึ่งร้อย ตัวอักษรเช่นเดียวกันอ่าอันนี้เป็นนามสกุลนะครับ แล้วก็คลิก save อ่าคลิกดู structure อีกทีนึงอ่าเห็นไหมครับ last name อยู่ต่อจาก name แล้วนะครับ ต่อไปเป็นที่อยู่ครับ ที่อยู่ผมเอาไว้ต่อจากอีเมลแล้วกันนะครับ ต่อจากอีเมลนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเช่นเดิมครับ add one column after อะไร after email ครับอ่าคลิกเลือก after email แล้วก็ go อ่าที่อยู่ก็คือ address อ่า address นะครับ address เป็นวาชาเช่นเดียวกันกำหนดไปเลยครับขนาด สองร้อย ตัวอักษรนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ จากนั้นก็คลิก save ได้เลย อ่านะครับเรียบร้อยแล้วครับ คลิกดู structure อีกทีหนึ่งครับ อ่าเห็นไหมครับ มีไหมครับ เราเพิ่มมา สาม Column นะครับ มี first name last name แล้วก็ address นะครับ เพิ่มมา สาม Column นะครับผมนี่ก็คือวิธีการเพิ่ม Column นะครับ แบบการแทรกตำแหน่ง นะครับผมเพื่อให้มีการเรียงลำดับสวยงามนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ดูเป็นจัดกลุ่มนะครับ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับ ก็ฝึกไว้ครับวิธีการเพิ่ม Column เข้าไปในตารางเดิมนะครับเวิร์กช็อปนี้จำเป็นที่จะต้องได้ใช้บ่อยแน่นอนนะครับสำหรับนักพัฒนาระบบนะครับผมฝึกไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับ แล้วก็พยายามฝึกบ่อยๆด้วยนะครับโอเค ในคลิปต่อไปก็จะเป็นการลบ Column ที่ไม่จำเป็นนะครับ ออกจากตารางของเรานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ